เข้ามาแล้วนะจ๊ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์อีกแค่วัน2วันเองนะคะคุณผู้ชมนี่บรรดาลูกเด็กเล็กแดงที่อยู่ที่บ้านตอนนี้เขาเตรียมพร้อมหนักมากนะคะลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องชุดไทยกันยกใหญ่แล้วมีใครกันบ้างพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยจ้ะเริ่มกันที่น้องบักโพ
ใช่ค่ะ
อืม
ลูกชายของพ่อชาคริตแย้มนามจ้า
แสบตามากเลยจ้
เป็นยังไงเสื้อ
โอ้โ
า
เขียวสะท้อนตาไหมล่ะสะท้อนแสงสุดๆนะจ๊ะนี่น้องมาในชุดไทยโจงกระเบนเสื้อสีสันสดใสเขียวสะท้อนแสงแยงตากันไปเลย
ฮ ค่ะ
แล้วลีลาท่าโพสของน้องโพก็คือน่ารักสุดๆ
ค่ะ
เท้าเอวเอยหรือจะเป็นฉีกยิ้มตาหวานใจละลายเอยเดี๋ยวดูนะคือพ่อหนุ่มน้อยเขาจัดให้ครบเลยนะคะดูแล้วเนี่ยออร่าความหล่อหน้าตาดีน่าจะได้คุณพ่อมานะจ๊ะโดยภาพเซตนี้นะคะคุณแม่แอนเนี่ยเขาลงใน IG แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าสีเขียวเหนียวซับ สงกรานต์ที่โรงเรียนครับคาดว่าอยู่ตรงไหนก็มองเห็นเดือนนี้จะครบ4ขวบแล้วโตไวจริงๆเฮ้ยจะ4ขวบแล้วเหรอ
โอ้โฮเร็วมาก
เหมือนเราเพิ่งอ่านข่าวว่าพี่ชาคริตมีลูกไปเองนะ
แป๊บเดียวนะ ใช่
เออ
โอ้ไวมากเลยนะ
ลองมีอีกสักคนดูสิเผื่อเวลาจะเดินช้าลงนะพี่ชาคริตนะ
ค่ะ
จะได้เลี้ยงลูกหัวหมุนหน่อยสัก
จริง
2-3 คนนะคะส่วนบ้านนี้เข้ามากันเป็นแก๊งคุณลูกๆพ่อเปิ้ลนาครแม่จูนกัสมา
โอ้โห
โอ้โฮ
สี่อจ้า
ดูชุด
ออกัสออกัสออกุลแล้วก็ออเกรสบ้านนี้ก็เฮฮากันไม่น้อยนานๆ
โอ้ ย
สดใส
ทีเขาได้แต่งตัวดูสิชุดไทยน่ารักสดใสกันเลยกิจกรรมตามเทรนด์แหละก็ต้องมีคอนเทนต์นะสงกรานต์และจัดชุดไทยแนวสวยหล่อนะ
โอ้โห
อา
มาคราวนี้ไม่เน้นฮาเน้นสวยหล่อ
นี่สวยหล่อใช่ไหม
ค่ะ
อย่างสองสาวออกัสออเกรสค่ะมาเป็นสาวหวานกับชุดเดรสยาวๆมีความลูกไม้ลายดงลายดอกนะคะ
หวาน
ส่วนนี่สองหนุ่มพี่ก้ากับพี่กู๊ดก็มาแบบ
ค่ะ
หล่อเรียบร้อยโจงกระเบนฟ้าอ่อนกับเสื้อสีขาวสุดละมุนนะคะแต่ inner ความเอิร์กอาร์กแล้วก็คือมันเก็บไม่อยู่ไงจะมาให้หนูเรียบร้อยหนูทนไม่ไหวคุณขา
อาๆ
เข้าใจหนูลูก
ถ่ายรูปด้วยกันก็เป็นตัวของตัวเองกันไปเลยแค่ดูรูปยังสนุกสนานขนาดนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
จริง
เชื่อว่าเดี๋ยวสงกรานต์บ้านนี้จะมีคลิปอะไรสนุกๆให้เราได้ติดตามกันแน่นอน
ใช
ค่ะดี่ใจกับคนเล็กด้วยนะลูกเสื้อพอดีตัวสักทีโอ้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะอืม
ค่ะ เป็นคอสตูมที่แปลกตาดีน่ารักดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอ้าว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปิดท้ายกันที่อีกบ้านนะคะเป็นแก๊งเหมือนกันเลยคุณผู้ชมลูกสาวลูกชายของพ่อกายรัชชานนท์กับคุณแม่ฮารุค่ะอย่างสามยอดกุมารน้องคิรินน้องไนร่าและน้องเอเดนโอ้โหแต่ละคนแสบซ่ากันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะล่าสุดได้โอกาสจัดคอนเทนต์เตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แต่งชุดลายดอกลายใจไปโรงเรียนกันแล้วคุณผู้ชมดูเอา
ค่ะ
สีจืดไปเปล่าอ่ะ
ลายชนลาย
โอ้นั่นน่ะสิสีน้อยไปไหมลูก
อ๋อ
<laughs> นี่แซวนะคือที่โรงเรียนเนี่ยเขามีกิจกรรมกันก็เลยทำการเลือกสีสันตามความชื่นชอบของตัวเองนะคะพี่ชายคนโตเนี่ยเขามาเป็นลายดอกสีเหลืองสดใสเลย
ค่ะ
ส่วนสาวน้อยหนึ่งเดียวเข้ามาโทนสีฟ้าสายเดี่ยวและน้องคนเล็กจัดดอกขาวดอกโทนขาวน้ำตาลแบบเข้มๆหน่อย
อืม
แต่ละคนก็สร้างความสดใสให้กับ IG ของแม่ฮารุได้ไม่น้อยเลยนะคะ เห็นน้องๆแต่งตัวกันจัดเต็มแบบนี้พวกเราต้องเอากันบ้างแล้วนะ
เออ
ต้องแต่งชุดลาย
อืม
ลายดอกสักหน่อยไหม
ดอกกันบ้างแล้วนะเพื่อให้เข้ากับเทศกาลสงกรานต์หรือจะเป็นชุดไทยก็ได้
ค่ะ
อา
อ๋อ
ไม่ได้ออกไปไหนก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับตัวเองได้ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่แบบได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อม่ตากันหลายๆบ้านนะคุณผู้ชมนะและยิ่ง
ใช
ค่ะ
แต่งตัวสีสันสดใสเนี่ยเพิ่มความสุขให้กับช่วงเทศกาลแบบนี้ได้ดีทีเดียวค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ถึงจะไม่ได้ไปเล่นน้ำแต่ไม่เป็นไรอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่สวัสดีค่ะแบบนี้ไปกินข้าวด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
อืม จ้ะ